เอาแล้วเหรอ Happy Birthday นะจักสิริพัฒน์สองสามงามมี3 ปี 6 ปี 8 ปี ขอให้น้องมีความสุขมากๆนะ ต้องพูดเบาๆเพราะว่าน้องยืนอยู่ตรงนี้ แต่น้องไม่รู้เรื่อง <laughs> ขอให้น้องมีความสุขมากๆผอมลงสวยขึ้น นะ ก็น้องเป็นคนเก่ง มีความสามารถหลากหลาย พี่ก็พูดอย่างนี้ตั้งแต่อยู่ในบ้านจนถึงวันนี้พี่ก็ยังเห็นจันเป็นคนที่น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่เก่ง ในสายตาพี่เสมอ ไม่ว่าจันจะทำอะไรจันก็ดูน่ารัก แล้วก็ เต็มไปด้วยพลังนะคะ ก็ขอให้จันเก็บความดีตรงนี้ไว้เป็นที่รักของทุกคนนะคะ แล้วก็เป็นที่รักของพี่ๆ แล้วก็พี่ๆทุกคนรักจันนะ ทุกคนจะคอยอยู่เคียงข้างจันคอยดูแลจันไปตลอดนะคะ Happy Birthday นะคะคนสวย
จุกจุนของเขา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 คนเดียวเว้ย
ฮัลโหล
สวัสดีครับ
จักจั่นนะครับผมในวันนี้วันเกิดแล้วก็ อยากจะอวยพรน้องรักนะครับ ให้มีความสุขมากๆแล้วกันคิดหวังสิ่งใดก็สมความปรารถนานะครับ แล้วก็ตั้งใจแล้วก็ขอให้อยู่ในวงการนี้นานๆเป็นที่รักของพี่ๆแฟนคลับทุกคนนะครับรักน้อง
ครับตอนนี้จะเริ่มต้นเรียนมัธยมใหม่อีกครั้งหนึงนะครับก็เป็นอะไรที่ยินดีด้วยนะครับผมมสวใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ที่ไหน
น้องเรียนที่ประชาชื่น
อ๋อประชาชื่นนะครับ
ประชานิเวศ
ประชานิเวศอยู่กับประชาชื่น
ครับ นะครับขอให้เจอเพื่อนดีๆนะครับ แล้วก็เก็บความรู้สึกดีๆจากในบ้าน AF ไว้นะครับผมเอาไปต่อในความสามารถของเราต่อไปนะครับ
ใช่ครับผมก็สำหรับพี่ปูนะครับผมก็ขอให้ตั้งแต่มีความสุขมากๆนะครับผมสวยวันสวยคืนนะครับเป็นคนน่ารักนี้ตลอดไปนะครับผมแล้วก็ ขอให้เจอแต่คนดีๆเข้ามานะครับผมแล้วก็มีความสุขตลอดปีและตลอดไปเนาะ
มีความสุขหล่อ
แล้วถ้านึกถึงจันนึกถึงท่าอะไรอะ
โอ้โหเยอะเยอะเนี่ยนะเนี่ยในอะไรน้องดาวน้องดาวน้องดาวนั่นแหละน้องดาวท่าเนี่ยถ่ายส่วนของกูเนี่ยที่ถึงท่าไอ้นั่นน่ะอะไรนะท่าตีลังกาในบ้านโอ้โหตีทุกวันเลยนะครับผมครับผมไอ้ birthday ครับ birthday นะจักรจันรักรักรัก
ถ้าถามถึงว่า นึกถึงจันแล้วนึกถึงท่าไหน ครูว่า จันทำหลายท่ามากค่ะท่าอย่างนี้อย่างนี้นั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าท่าที่มันใหญ่ๆอะค่ะทุกท่าเลย ก็เป็นวันเกิดของน้องเราก็อยากจะ Happy Birthday น้องจันนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะ หวังสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น แล้วก็ขอให้สอบได้ที่เรียนที่ตัวเองอยากจะเรียนนะคะ แล้วก็ยังรักเสมอเป็นน้องที่น่ารักแบบนี้ตลอดไปนะ รักจันนะ
Happy Birthday นะครับจันมีความสุขมากๆนะครับ ยังไงก็ปีนี้ก็แก่ขึ้นอีกปีนะตั้งใจทำงานตั้งใจเรียนนะน้องจะได้จบไวๆรีบตามพี่ได้นะยังไงก็ ขอให้สวยรวยรวยรวยเฮงเฮงเจอกันครับบ๊ายบาย
คิดถึงจันคิดถึงท่าอะไรคะ
ไปนะครับ
คิดถึงจันคิดถึงท่าอะไร
คิดถึงจันนะครับต้องคิดถึงท่านี้ครับ
จักรจัน
ครับผม Happy Birthday น้องจันนะครับผม
ก็ขอให้น้องนะมีความสุขมากๆสวยขึ้นเยอะๆแล้วก็ลดน้ำหนักได้ไวๆนะคะ แล้วก็ให้มีงานเยอะๆ ได้ทำเพลงลูกทุ่งอีก
ครับก็ ปากสั่น ตื่นเต้น ก็ขอให้น้องนะครับมีความสุขมากนะครับในวันเกิดในวันวันเกิดครับผมก็ขอให้ผอมเร็วๆขอให้หุ่นดีนะครับจะได้ มีงานเยอะๆจะได้ไปถ่ายแบบ จะได้มีตังค์ ครับผมก็ขอให้มีความสุขมากครับผม
นึกถึงท่าจันท่าจัน
ที่เขาบอกว่าถ้านึกถึงจักรจันทร์
นึกถึงท่าอะไร
นึกถึงท่า นึกถึงจักรจันทร์นะก็จะนึกถึงแบบเราปากสั่นเลยนี่ไงตื่นเต้นปากสั่นไม่รู้หนาวหรืออะไรแต่ถ้าปากสั่นเลย โอเค ครับผมก็ บ๊ายบาย
ว่าคิดถึงจันเลย จักร ได้ยินอ่ะจักรจันนะคะก็ Happy Birthday นะคะจักรจันน้องเล็กของบ้านใน FC เนาะแล้วก็รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนไอดอลแล้วก็อยากจะบอกว่าดีใจที่รู้จักกันแล้วก็น้องเป็นน้องที่น่ารักมาตลอดเลยปีนี้ก็แก่ขึ้นอีก1 ปีนะคะ18ป่ะ18 เออแล้ว18แล้วค่ะก็ขอให้มีความสุขมากๆแล้วก็หวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาขอให้เพลงดังๆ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 แล้วก็ขอให้เป็นเด็กดีเป็นเด็กที่น่ารักของพี่ๆแบบนี้ตลอดไปนะคะ
Hi วันนี้วันดี สุขีปีใหม่ วันเกิดจักรจูน Happy birthday to you อันนี้สวย Happy birthday to you ก็เลยยอมอัด Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday น้องรักของพี่รักมากเลยนะ เหมือนน้องสาวแท้ๆอีกคนหนึ่งเลยก็ขอให้จันมีความสุขมากๆ แล้วก็ ทุกอย่างสมหวังดังใจปรารถนา อะไรก็ไม่สามารถมาทำให้น้องพี่อ่อนแอได้ ขอให้น้องมีความเข้มแข็งแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองตลอดไปนะคะ อยู่ด้วยกันเดี๋ยวพี่ช่วยมีอะไรช่วยกันแล้วช่วยกันไปให้ได้เรื่อยๆนะ ไปไกลๆเลยไปถึงนู้นอเมริกาเลยโอเคปะเดี๋ยววันหลังเราไปเที่ยวกัน ก็ เอาพี่เฟย์ Happy Birthday น้องหนูหน่อยดิ บอก Happy Birthday จักรจันทร์
Happy Birthday จักรจันทร์
โอเค แล้วเราจะเดี๋ยวคืนนี้เราไปเที่ยวกัน Happy Birthday นะรักมากอ้าวเขาบอกว่าคิดถึงจันคิดถึงท่าอะไรพี่คิดถึงนี่เอ้ยเอ้ยพี่ทีมงานเอ้ยเอ้ยฉันชอบมากเดี๋ยวฉันจะกลับไปดู bye รักมาก
ฮัลโหลจักรจุน ก็ Happy Birthday นะ จะแก่ขึ้นอีกปีแล้ว ขอให้จักรจุนมีความสุขมากๆนะ พี่รักจันนะ แล้วก็ขอให้สู้ๆเข้มแข็งกับทุกอย่างที่เข้ามา ก็รู้ว่าเด็กอยู่แต่ว่าเราต้องเข้มแข็งเราต้องอยู่ให้ได้นะ รักมากๆ มีอะไรก็ปรึกษาพี่ได้นะครับ บ๊ายบายรักนะ
คิดถึงจันคิดถึงท่าไหน
คิดถึงจันคิดถึงท่าไหน คิดถึงท่าไหนดีเนี่ย คิดถึงจันก็คิดถึงวิ่งนั่นไงที่จันเต้นไงอย่างนี้คิดถึงจันคิดถึงท่านี้
บ๊ายบาย มีความสุขมากๆนะจ๊ะรักนะ บ๊ายบาย
สุขสันต์วันเกิดน้องเข้น้อยนะคะ น้องแมวน้อยหรือว่าน้องจักรจันทร์นะคะ หลายชื่อเหลือเกินนะก็ขอให้น้องนะคะมีความสุขมากๆนะแล้วก็ ตั้งใจทำสิ่งไหนก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ มีงานเยอะๆนะคะ แล้วก็มีผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ แล้วก็ขอให้น้องสวยวันสวยคืนที่สวยแล้วก็สวยยิ่งขึ้นไปนะคะ ม้วนหน้าคือท่ายากสวยมากคือจักรจันทร์
ม้วนหน้า คือท่ายากสวยมากคือจักจั่น
ขอให้ตรงคอนเซ็ปต์ตัวเองแล้วกันโอเค Happy Birthday ค่ะ
Happy Birthday
Happy Birthday เอาใหม่ไหมล่ะ
ไม่ต้องหรอกอย่างนี้ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
อวยพรน้องแล้วกันนะคะ ขอให้น้องจันมีความสุขมากๆนะคะก็ขอให้แบบดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆได้รับโอกาสที่ดี เสมอแล้วกัน
แล้วก็ขอให้น้องนะคะ ขอวันขอคืนนะคะ ลดหุ่นได้สักทีเนาะ แล้วก็ตั้งใจเรียนนะคะเด็กน้อยมาก
น้องจันก็เป็นเด็กดีน่ารักนะครับ ก็ขอให้ ได้โอกาสดีๆ แล้วก็ขอให้รวยๆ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 รวยแล้วอย่าลืมมาเลี้ยงข้าวด้วยนะ Happy Birthday นะครับ
Happy Birthday เลี้ยงข้าวพวกพี่ด้วย
ทุกคน
รักทุกคน
จักรจันทร์ Happy Birthday มีความสุขมากๆ ก็ จะพูดว่าอะไรดี ยังเด็กอยู่เนาะก็ขอให้มีโอกาสเข้ามาเยอะๆ มีผู้ใหญ่เอ็นดู มีงานเข้ามาเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยสวยๆ แล้วก็เป็นน้องที่น่ารักอย่างนี้ตลอดไปนะจ๊ะพี่น้อย Happy Birthday ลูก
ก็สุขสันต์วันเกิดนะคะน้องจันอายุครบ18 แล้วนะก็ขอให้สวยๆเหมือนพี่ขอให้สวยๆเหมือนพี่ แล้วก็งานเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงคิดอะไรก็แบบว่าสมความตั้งใจทุกอย่างนะคะ Happy Birthday ค่ะอย่าลืมนะคะน้องพี่เลิฟสวยเหมือนพี่นะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ ได้ข่าวว่าเป็นวันเกิดของน้องจุนนะคะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะร่ำรวยเงินทองดังแล้วดังอีกดังยิ่งขึ้นไปนะคะ อะไรที่มันตุ้มตามแล้วก็ขอให้ตุ้มตามไปเรื่อยๆนะคะ สวยวันสวยคืนแล้วก็น่ารักอย่างนี้ตลอดไปเรื่อยๆนะจ๊ะ love you นะ สวัสดีนะจ๊ะจักจั่นนะคะวันนี้วันเกิดใช่ไหมก็ขอให้มีความสุขมากๆนะจ๊ะ มีความสุขสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นสาวสวยหุ่นดีเหมือนเดิม
แบบนางตลกมากอ่ะ
คือไม่รู้จะให้อะไรนางแล้ว คือนางก็มีแบบเต็มอยู่แล้วไง อะไร คือนางมีเยอะอยู่แล้วเราก็เลยไม่รู้จะอวยพรอะไร ก็ขอให้เป็นเด็กดีอย่างนี้ตลอดไป มีงานเข้ามาเยอะๆนะคะ แล้วก็มีซิงเกิลออกมาใหม่เยอะๆ มีงานมากมาย
ไม่ก็บอกว่าจะบอกว่าแบบน้องมันแบบเฮ้ยแบบน่ารักคือตอนแรกอ่ะนึกว่าเฮ้ยแบบฮาอะไรเงี้ยคือพอมาเจอตัวจริงแบบเฮ้ยอะไรอะแบบอะไรมันฮาขนาดเนี้ยแบบก็ขอให้มีความสุขมากค่ะ
จ้า Happy Birthday นะ
ฮัลโหลหนู Happy Birthday นะ ขอให้มีความสุขมากๆ สวยๆ รวยๆ ไม่ต้องกลุ้มใจแล้วนะ ดังๆ นะจ๊ะ มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
Happy Birthday ค่ะ ก็มีความสุขมากๆนะคะ ก็ขอให้คิดอะไรก็ขอให้สมหวังค่ะ บ๊ายบาย
มีชุดนอนแล้วเนี่ย Happy Birthday นะ ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะจันทุกเรื่องเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องความรักเรื่อง การเรียนอะไรเงี้ย ก็ เห็นพี่นี้พี่ก็ ตั้งใจเรียนนะเว้ย ก็ อาจจะเป็นแบบอย่างที่ ดีของจันได้บ้าง บ้าง <laughs> หน้าบานมาก เอาเป็นว่า ก็ ไม่ต้องผอมกว่านี้หรอกนะ โตตามวัยตามตัวตามขนาดจริงๆ กินแล้วก็กินปกตินะ มันก็ ดูแลตัวเองเรื่อง ความสวยงามมากกว่า นะพี่ก็เชื่อว่าจันทำได้ทุกอย่างทุกอย่างทุกด้าน ไม่ว่าเป็นร้องเพลงเล่นละคร ขอให้มีงานเยอะๆจ้ะแล้วก็เป็นรุ่นพี่ที่ดีต่อไปก็เป็นรุ่นพี่แล้วนะมีความสุขมาก Happy Birthday
ไม่อยากจะสวยแต่มันสวยไปแล้วให้ทำยังไง คุณแม่เขาให้มาคุณพ่อเขาให้มาก็เลยต้องรักษาไว้ยังไม่อยากจะฮอตแต่มันฮอตไปแล้วเลยช่วยไม่ได้ ที่มองฉันสายตาอย่างนั้น ชอบฉันมีคนและใช่ไหมสารภาพมาดีๆ